การฝึกชี่กงในท่าที่ 4 ซึ่งเป็นท่าสุดท้ายนี้มีชื่อว่าลมปราณสั้นกายา เหตุที่เราเรียกอย่างนี้ก็เพราะว่า ในการฝึกนี้นั้นผู้ฝึกหลายคนจะรู้สึกได้ถึงความรู้สึกของประจุไฟฟ้า ความรู้สึกถึง อาการของประจุไฟฟ้าที่มันไหลเวียนในร่างกาย และอธิบายความรู้สึกนี้ว่าเป็นความรู้สึกที่มัน เหมือนขนลุกขนชัน หรือว่ารู้สึกว่ามันมีประจุไฟฟ้าวิ่งอยู่ตามตัว เราเลยเรียกชื่อนี้ว่าลมปราณสั้นกายานะครับ ลักษณะของการฝึกในท่านี้นั้น ก็เริ่มต้นเหมือนกับท่าอื่นๆ นั่นก็คือเริ่มต้นจากการวางเท้าให้ถูกต้อง การวางเท้าที่ถูกต้องก็คือการวางเท้าห่างกันประมาณ1ฟุต1ฟุตเศษๆนะครับ ห่างกันประมาณ1ช่วงไหล่นั่นเองนะฮะ ซึ่งจะมีความกว้างประมาณ1ฟุตเศษ หลังจากนั้นก็เป็นการเคลื่อนไหวของมือนะครับ ซึ่งการเคลื่อนไหวในท่าที่ 4 ลมปราณสั้นกายานั้น จะเป็นลักษณะของการขยับมือขึ้น นะไปทางเหนือศีรษะนะครับ และลงมาทางด้านหน้า หมุนเวียนกันไป เวลาที่มือขึ้น และลง เราจะขยับ ตัวเราไปด้วยนะครับ เวลามือขึ้นเราจะเหยียดเข่า พอมือลงมาถึงระดับเอวเราก็จะย่อเข่า เมื่อมือเราขยับขึ้นเราจะหายใจเข้าไปพร้อมกันด้วย หายใจเข้า พอมือลงเราก็จะหายใจออก ระหว่างที่มือเคลื่อนไหวขึ้นและลงนี้จิตใจเราก็มีสมาธิ อยู่บนมือที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าหลักสำคัญ3ประการได้แก่เรื่องของการหายใจ การเคลื่อนไหวและการมีสมาธิ ก็เป็นหลักการที่เราใช้กันในทุกๆท่า ท่าที่4ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หายใจเข้ามือขึ้น หายใจออกมือลง สักพักหนึ่งเราจะรู้สึกขึ้นมาได้ว่าบริเวณฝ่ามือนั้นก็มีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้น มีคลื่นความร้อนเกิดขึ้นบริเวณฝ่ามือและฝ่าเท้า และเนื่องจากว่าท่านี้เป็นท่าที่4 เมื่อผู้ฝึกฝึกในท่าที่ 1 2 3 มาเรื่อยๆแล้ว เขาก็จะสะสมพลังงานมีประจุไฟฟ้ามากขึ้น พอมาถึงท่าที่ 4 นี้ ประจุไฟฟ้าส่วนใหญ่จึงมีความมากพอ นะ มีปริมาณที่มากพอจนทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันมีการไหลเวียนของประจุไฟฟ้า ตามร่างกายเกิดขึ้น เมื่อถึงระดับนี้นั้นบางคนจะรู้สึกได้ว่ามีน้ำลายไหลออกมามากขึ้น เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าประจุไฟฟ้านั้นเมื่อมีการไหลเวียน จะกระตุ้นทำการทำงานของต่อมต่างๆในร่างกาย และต่อมน้ำลายนั้นเป็นต่อมที่สามารถสังเกตได้ง่ายที่สุด ก็คือจะมีปริมาณน้ำลายเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน ผู้ฝึกนั้นควรจะทำท่าที่4นี้ อย่างต่อเนื่องประมาณ 3-5 นาทีเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราจะนับเป็นรอบของการหายใจ ก็คือประมาณ 50 รอบลมหายใจขึ้นไปนั่นเอง อาจารย์บางท่านได้แนะนำเอาไว้อย่างหนึ่งครับว่าถ้าเรารู้สึกว่ามีประจุไฟฟ้าเยอะ เราอาจจะใช้ปลายลิ้นนั้นแตะเพดานบน ในปากเราด้วยก็ได้เพื่อทำให้พลังงานไหลเวียนดีขึ้น นั้นผู้ฝึกอาจจะใช้ปลายลิ้นนั้นแตะเพดานบน เบาๆระหว่างที่มีการฝึก ซึ่งจะทำให้ประจุไฟฟ้าไหลเวียนมากขึ้น และรู้สึกได้ว่าปริมาณน้ำลายนั้นเพิ่มมากขึ้น ผู้ฝึกก็จะฝึก ในการทำท่านี้อย่างต่อเนื่องช้าๆไปเรื่อยๆ จนพอใจหรือว่าได้เวลาแล้ว ก็จะหยุดการทำท่าที่4ซึ่งเป็นท่าสุดท้าย เมื่อมีการหยุดการทำท่าที่4แล้ว สิ่งหนึ่งที่จะต้องตามมาก็คือการเก็บพลังงานหรือว่าเป็นท่าปิดการฝึกนะครับ ซึ่งทำได้ด้วยการเอามือมาประสานกัน วางไว้บริเวณสะดือเพื่อเก็บพลังงาน ผู้ฝึกจะรู้สึกได้ว่าฝ่ามือทั้งสองข้างนั้นร้อน มากกว่าบริเวณท้อง อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของ การฝึกที่ เสร็จสิ้นผ่านไปนะครับ เราจะวางมืออย่างนี้ประมาณสัก10วินาทีเพื่อเก็บพลังงาน เสร็จแล้วก็อาจจะเดินยืดเส้นยืดสายปฏิบัติตัวเป็นการคูลดาวน์หลังการฝึกก็ได้ครับ ผมอยากจะขออธิบายเรื่องของโปรแกรมการฝึกในช่วงท้ายนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะฝึกชี่กงสี่ท่านี้ ให้ได้ผลลัพธ์ก็คือสามารถที่จะผ่อนคลายความเครียด สามารถที่จะเสริมสุขภาพ แล้วก็สามารถที่จะช่วยในการบำบัดโรคได้เนี่ยเราควรจะวางแผนการฝึกนะครับ โดยในช่วงแรกนั้นอาจจะเป็นการเรียนรู้เรื่องของการทำท่าทางต่างๆ ให้คุ้นเคยมีความถูกต้อง โดยอาศัยหลักสำคัญ3ประการก็คือมีการเคลื่อนไหวช้ามีการหายใจที่สอดคล้องไปกับการเคลื่อนไหวนั้น และการมีสมาธิ3ประการนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญครับ ส่วนท่าทางนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนซะทีเดียว ขอเพียงแต่เรามีการเคลื่อนไหวที่ช้าหายใจเข้าออกตามการเคลื่อนไหวและมีสมาธิก็ถือว่าใช้ได้เพราะฉะนั้นท่าทางนั้นอาจจะไม่ได้จำเป็นแบบ 100% ครับว่าจะต้องเป็นไปอย่างนี้เป๊ะๆนะฮะอันนี้คือเรื่องของการสร้างความคุ้นเคยกับการฝึก หลังจากนั้นเราอาจจะมาลองวางแผนการฝึกครับว่าแต่ละวันเราควรจะฝึกโดยอาศัยการฝึกในท่าใดบ้างหรือระยะเวลาเท่าใดบ้าง โดยทั่วไปแล้วคนเราอาจจะเริ่มต้นจากการทำเพียงท่าเดียวติดต่อกันสัก3วันหรือ5วันเพื่อเกิดความคุ้นเคย หลังจากนั้นแล้วอาจจะเพิ่มท่าที่2ท่าที่3และท่าที่4แบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ป่วยหรือว่าผู้ฝึกนั้นหลายคนใช้กันอยู่ อย่างไรก็ตามครับในบางท่านที่มีความจำดีพอสมควรเนี่ยก็อาจจะทำทั้ง4ท่าไปพร้อมกันได้โดยการเริ่มต้นจากการฝึกในท่าแรก 3-5 นาที ต่อด้วยท่าที่2 3-5 นาทีท่าที่3อีก 3-5 นาทีและท่าที่4อีก 3-5 นาทีจนเสร็จสิ้นกระบวนการแบบนี้ก็เป็นการฝึกที่เรียกว่าครบถ้วนนะครับสามารถที่จะหวังผลได้ว่ามันจะมีผลดีต่อสุขภาพครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ฝึกจะต้องวางแผนฝึกอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปจนสร้างความคุ้นเคยและได้พลังงานนะที่เรียกว่าชี่เนี่ยอย่างสมความตั้งใจซึ่งผู้ฝึกนั้นจะสังเกตได้ด้วยตนเองก็คือจะมีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นระหว่างฝึกและจะมีความร้อนมีความรู้สึกถึงฝ่ามือฝ่าเท้าที่ร้อนขึ้นเป็นตัวบอกว่าการฝึกของเรานั้นได้ผลครับ